สวัสดีครับพบกับผมDON Technical101ครับวันนี้ไม่ได้พามาดูเทคนิคอะไรครับแต่ว่าอยากพามาดูรถแต่งสวยๆนะครับเป็น Ford Next Gen Ranger Wildtrak นะครับตัวนี้ครับเป็นเครื่อง Bi-Turbo นะครับให้กำลังแรงม้า 210 แรงม้าแรงบิด 500 นิวตันเมตรครับแล้วก็ประกบคู่กับเกียร์อัจฉริยะ 10 สปีดครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะพามาดูของแต่งกันครับเปิดว่าไปเจอแล้วมันแต่งค่อนข้างแบบลงตัวครับเป็นสีขาวตัดกับสีดำด้านนะครับเดี๋ยวพามาดูกันเลยครับ จุดแรกเลยนะครับ นี่เลยครับเป็นชุดแต่ง WILD นะครับซึ่งเขาจะมีการตกแต่งเรื่องของคิ้วซุ้มล้อนะครับประกบคู่กับตัว ด้านหน้านะครับที่เป็นตัวครอบชุดไปทั้งตัวเลยนะครับ แล้วก็ สิ่งสำคัญนะครับสำหรับรถคันนี้จริงๆเป็นการโชว์เรื่องของ mood and tone นะครับก็จะเป็นสีขาวนะครับตัดกับสีดำนั่นเองครับ แล้วก็ถัดมาด้านล่างเลยครับนี่เลยล้อนะครับไซส์นี้ถือว่าใหญ่พอสมควรนะครับก็จะเป็นล้อที่ชื่อว่า OASIS นะครับ ออฟลบสักประมาณ-24ก็กำลังดีนะครับไม่ล้นจนเกินไปแล้วก็ตัวเนี้ยที่เราเห็นนะครับเป็นแม็กขนาด20นะครับ20 นิ้วเลยนั่นเอง แล้วก็ตัวยางเนี่ยจะเป็นไซส์ 275/55 นะครับที่ผมพามาดูวันนี้เนี่ยอยากให้ทุกท่านนะครับที่จะแต่งรถไม่ว่าจะเป็นรถ Ford เองหรือว่ารถกระบะอื่นๆก็แล้วแต่นะครับจะให้มาดูมิติความลงตัวของล้อครับว่าใส่เข้าไปแล้วเนี่ยมันจะสอดรับกับตัว ชุดแต่งนะครับคิ้วซุ้มล้อเนี่ยประมาณไหนนะครับก็เลยเอามาให้ชมกันเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าเลยครับสำหรับด้านหน้าเองนะครับจุดแรกเลยที่เขาติดตั้งนะครับจะเป็นเรื่องของตัวครอบไฟนะครับนี่เลย นี่จะเป็นตัวครอบไฟนะครับ ดำด้านนะครับตัดกับสีขาวนะครับแล้วก็ตัวหนังสือที่เขียนว่า Ranger นะครับเป็นเอกลักษณ์แห่งความแข็งแกร่งของเขาครับ เมื่อมีการเปลี่ยนยางแล้วนะครับเพื่อให้มันดูดุดันมากยิ่งขึ้นเขาจับมาตกแต่งเรื่องของกระจังหน้าครับที่เป็นลักษณะเดียวกับ Raptor เลยจะเป็นตัวหนังสือ FORD นะครับพร้อมกับไฟ นะครับ3จุด3จุดเวลาติดแล้วเนี่ย ไฟหรี่มันทำงานแล้วมันจะดูมีความแบบมีอะไรอะไรขึ้นมาสวยงามจริงๆนะครับแล้วก็ตัวนี้ อันนี้ไม่ใช่เป็นการถอดชุดเดิมออกไปนะครับแต่เป็นการครอบเข้าไปเพราะนั้นถ้า คนที่แต่งรุ่นนี้เบื่อก็สามารถถอดทำกลับเป็นแบบเดิมได้เลยครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับอันนี้คือความลงตัวของเขาจริงๆครับ โอเคเดี๋ยวเราพามาดูตัวด้านข้างก็จะมีการติดตั้งเรื่องของเบ้ามือจับนิดหน่อยนะครับ คือสาเหตุที่ต้องติดตั้งนะครับบางท่านเนี่ยใส่แหวนใช่ไหมครับพอใส่แหวนแล้วเนี่ยเราล้วงปุ๊บเนี่ยแหวนมันจะไปโดนนะครับตัวสีรถทำให้มันเสียหายได้เพราะนั้นก็ติดแล้วจะเข้าคอนเซปต์ขาวดำดำด้าน โอเค ด้านหลังก็ไม่มีอะไรนะครับแต่สุด ด้านหลังเนี่ยจุดที่พิเศษนะครับก็จะเป็นนี่เลยนะครับ นี่เลยก็จะเป็น Roller Shutter ตัวนี้จะเป็นของค่าย Hamer นะครับ ค่าย Hamer ที่ติดเข้ามานะครับเพิ่มความ สวยแล้วก็ใช้งานแบบใช้งานจริงๆนะครับไว้กันของเปียก ตัวนี้ก็จะเป็นแบบไฟฟ้านะครับแล้วก็มีไฟส่องอะไรให้เรียบร้อยเลยนะครับ สำหรับ Wildtrak เองครับเขาก็จะมีเรื่องของ ฝาท้ายผ่อนแรงนะครับ เบามากนะครับ ฝาท้ายผ่อนแรง Easy Lift นะครับแล้วก็ คันนี้เองครับด้านหลังก็จะมีการติดตั้งเรื่องของตัว ปุ่มของ Roller Shutter ไว้เรียบร้อย Built in ไปเลยนะครับแล้วก็จะเป็นปลั๊กไฟบ้านนะครับที่ ติดรถมาจากโรงงานเลยนะครับ และชิ้นใหญ่อีกตัวหนึ่งครับ นี่เลยครับ กันชนเหล็กนะครับ ถ้าทุกท่านสังเกตนะเดี๋ยวผมจะเอาความหนาให้ฟังนะครับ เห็นไหม ไม่กวงนะครับ เห็นไหม โอ้โหหนาตับเลยนะ แล้วก็จริงๆตัวเนี้ย ทาง Hamer ได้ออกแบบให้สามารถติดตั้งตัว เซ็นเซอร์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับมีการติดตั้งเซ็นเซอร์นะครับมีไฟถอยให้นะครับ แล้วก็มีจุด เขาเรียกว่าห่วงนะครับห่วง สำหรับใช้งานอเนกประสงค์แล้วก็นี่เลยนะครับชุดนี้ทำไว้รองรับสำหรับการลากพ่วงจริงๆได้นะครับเขาจะมี ซ็อกเก็ตนะครับ พวกที่จะใส่ตัวฮุกลากหรือว่าจะเป็นตัวพ่วงไฟนะครับของเทรลเลอร์ก็จะมีให้พร้อมหมดแล้วนะครับถือว่า ไม่ได้ว่าแต่งเยอะจนเลอะเทอะนะครับแต่ว่าเป็นการแต่งแบบคุมโทนนะครับ ก็ พามาชมกันรอบคันประมาณนี้นะครับก็สำหรับท่านใดที่มองหาแนวทางการแต่งรถหวังว่าคลิปนี้คงอาจจะเป็นแนวทางให้ทุกท่านได้ดูได้ครับสำหรับคลิปหน้าถ้าเจอรถอะไรสวยๆนะครับก็จะพามาชมกันอีกครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ